นักท่องเที่ยวต่างชาติสัญชาติยุโรป หรือกลุ่ม Digital Nomad จำนวนหนึ่ง กระจายตัวกันนั่งทำงานภายใน co-working space ต่างๆ ในเขตตัวเมืองเชียงใหม่ โดยเช่าพื้นที่ทำงานเป็นรูปแบบรายวัน รายสัปดาห์ รายเดือน และรายปี และปัจจุบันเริ่มมีกิจการรูปแบบนี้เพิ่มมากขึ้น เพื่อรองรับกลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ ในการเปลี่ยนบรรยากาศการทำงาน ไม่จำเจอยู่ในแต่สถานที่ทำงานแบบเดิมๆ และสามารถเดินทางท่องเที่ยวไปได้หากเสร็จจากการทำงาน นักท่องเที่ยวรายนี้เดินทางมาจากสหรัฐอเมริกาและเป็นชาวบัลแกเรีย ให้ข้อมูลว่าปัจจุบันการทำงานในรูปแบบนี้เริ่มเพิ่มมากขึ้น หลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็เริ่มที่จะมีการดึงนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้แล้วเช่นกัน แต่ประเทศไทยโดยเฉพาะเชียงใหม่ยังคงได้เปรียบ เนื่องจากระบบต่างๆที่ต้องใช้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก และมีแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลาย ทำให้เชียงใหม่เป็นจุดที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก
You have to come to Chiang Mai. It's where you have a lot of people, you have community, you have great places to work, like this place. Uh, the weather's good, it's cheap to be here, you know, it's affordable. So uh, it's just, ever since I've known about the term digital nomad, it's been the mecca. It's been the place to go see.
หากประเทศไทยหรือจังหวัดเชียงใหม่สามารถดึงกลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เข้ามาได้ จะสามารถสร้างมูลค่าการท่องเที่ยวได้สูง เนื่องจากเป็นกลุ่มที่ใช้จ่ายไม่ต่ำกว่า สามหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน และใช้จ่ายในการท่องเที่ยวเฉลี่ยปีละกว่า สองแสน บาท อย่างไรก็ตามปัญหาอุปสรรคคือระบบวีซ่าของไทยที่ไม่เอื้ออำนวย ซึ่งหากรัฐบาลไทยมีการปรับนโยบายให้กลุ่ม Digital Nomad สามารถทำวีซ่าในไทยได้สะดวก และมีระยะเวลาพำนักนานมากขึ้น จะส่งผลดีต่อระบบเศรษฐกิจ
ค่ะเรื่องวีซ่าก็จะเป็นปัญหาค่ะเพราะแบบปัญหาที่หนึ่งก็คือจริงๆแล้วคนอยากจะอยู่ระยะยาวกว่าค่ะแต่ถ้าเกิดเขาหลายคนที่เขามันเขาไม่มีช่องทางวีซ่าที่ถูกต้องใช่ไหมคะพอ option ที่เขาเลือกได้ก็คือสำหรับนักท่องเที่ยวซึ่งมันไม่ถูกต้องให้เขามาทำงานเมื่อถือวีซ่านี้ใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดเขาอยากจะสมัครสมัครวีซ่าระยะยาวมันก็ไม่ค่อยมีช่องทางที่จะเหมาะสมด้วยอะค่ะเพราะหลายคนที่เป็นชาว nomad เขาจะเดินทางแบบเขาอยากจะเลือกอยู่ที่หนึ่งแบบภายในประเทศหนึ่งอาจจะแบบสามถึงหกเดือนใช่ไหมคะ
สำหรับจังหวัดเชียงใหม่แล้ว นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อสูง และส่งผลเชิงบวกต่อเศรษฐกิจในพื้นที่เป็นอย่างมาก จากการสำรวจเรื่องผลทางเศรษฐกิจจาก Digital Nomad ในจังหวัดเชียงใหม่พบว่า ในช่วงระยะเวลา หก ปี ประชากร Digital Nomad เดินทางเข้ามาทำงานในพื้นที่เชียงใหม่ หนาแน่นที่สุดแห่งหนึ่งในโลกถึง สามหมื่น คน ส่วนใหญ่มาจากสหรัฐอเมริกา รองลงมาคือสหราชอาณาจักร ออสเตรเลีย ฝรั่งเศส เนเธอร์แลนด์ โดยอายุเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบสี่ ปี ทำงานด้านซอฟต์แวร์ การตลาด โฆษณา การเงิน กฎหมาย และทำธุรกิจ มีรายได้หรือเงินเฉลี่ย ห้าหมื่น ถึง ห้าแสน บาท ทางสำนักงานททท.จังหวัดเชียงใหม่ก็เล็งเห็นเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวกลุ่ม Digital Nomad ที่จะเข้ามาในประเทศไทยเพิ่มขึ้น สำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจึงอยู่ในระหว่างการหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าจะดำเนินการในรูปแบบใดได้บ้างเพื่อที่จะส่งเสริมนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ให้อยู่ในไทยนานขึ้นซึ่งต้องดูข้อสรุปหลังจากนี้อีกครั้ง ปัดศิริรักษ์ ไทย พี บี เอส รายงาน